คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องที่พรานป่าเล่าต่อกันมา เรื่องนี้ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นสิ่งที่คนเคยเจอจริง และไม่เคยลืมไปตลอดชีวิต เรื่องเกิดขึ้นในป่าลึก แถวชายแดนเหนือ ป่าแห่งนั้นหนาทึบ เต็มไปด้วยไม้ใหญ่ เถาวัลย์และกลิ่นดินชื้นๆที่อบอวลไปทั่ว คนเฒ่าคนแก่เรียกที่นั่นว่า ป่าเจ้าที่ ใครเข้าไปหาของป่า มักจะเจอเรื่องประหลาดกลับมาเล่า บางคนเล่าว่าเห็นไฟลอย บางคนบอกว่าได้ยินเสียงคนหัวเราะ แต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุด คือเสียงกลองที่ดังขึ้นกลางคืน พรานสี่คนเดินเข้าป่าในช่วงหน้าหนาว พวกเขามีทั้งคนแก่ คนหนุ่ม พรานคำอายุห้าสิบกว่า หัวหน้ากลุ่ม เชี่ยวชาญเรื่องป่า พรานมิ่ง วัยกลางคน พูดน้อย สุขุม แล้วก็มีสองหนุ่ม เดชกับน้อย เป็นพี่น้องกันเพิ่งหัดเดินป่าเป็นปีแรก ทั้งสี่คน แบกปืน แบกเสบียง เดินลึกเข้าไปหลายวัน จนกระทั่งมาถึงลานกว้างกลางป่า ตรงนั้นเหมาะจากการแคมป์จึงหยุดพัก ก่อกองไฟ หุงข้าว ปิ้งปลาที่ล่าได้ ยามค่ำคืนนั้น ลมเย็นพัดแรง ใบไม้เสียดสีกันเสียงครืดกลาด ฟ้าไร้ดาว เหมือนป่ากำลังปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ หลังมือค่ำทั้งสี่นั่งล้อมกองไฟ เปลวไฟส่องเงาไม้ไวระริก เหมือนคนกำลังเดินผ่าน พรานคำเล่าเสียงหนัก ป่าแถวนี้ เขาว่ามีเสียงกลอง ถ้าได้ยินกลางคืน ห้ามตอบ ห้ามเดินตาม มันไม่ใช่เสียงของคน เดชหัวเราะเสียงดัง กลองอะไรข้อคำ เรื่องหลอกเด็กนะสิ สัตว์ป่าเดินตีนมันก็เหมือนกองแล้วพรานน้อยก็หัวเราะตาม แต่สายตายังสั่นๆเพราะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ส่วนพรานมิ่ง เงียบ ไม่พูดสักคำ มองไฟด้วยแววตาหนักอึ้ง บรรยากาศคืนนั้นมันแปลก ป่าปกติควรมีเสียงจักจั่น เสียงกบ เสียงนกกลางคืน แต่คืนนั้น เงียบกริบ เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน พรานคำเริ่มพึมพำบทไหว้เจ้าที่ ก็ให้คืนนี้ผ่านไปอย่างสงบ แต่ยังไม่ทันจบดี ตุด ตุบ ทุบ เสียงกลองดังขึ้นมาจากในป่า ช้า หนัก แน่น เหมือนกลองใหญ่ตีกลางพิธี ทุกคนเงียบกริบ เสียงกลองดังเป็นจังหวะ ก้องสะท้อนในอก ตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวน เสียงคนหลายสิบร้องพร้อมกัน ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาเหนือ แต่เป็นเสียงโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ พรานมิ่งหันไปมองทางเหนือ พรานน้อยบอกว่ามันมาจากทางใต้ แต่เดชชี้ไปทางตะวันออก ทุกคนต่างได้ยินไม่เหมือนกัน เสียงกลองยังคงดังต่อเนื่อง บางครั้งเหมือนใกล้ บางครั้งเหมือนไกล ยิ่งนั่งฟังนานหัวใจก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เดชลุกพรวดขึ้น ข้าไม่ทนแล้ว จะไปดูให้รู้ว่าเสียงมันมาจากไหน พรานคำห้ามเสียงแข็ง อย่า มันไม่ใช่ของคน มันคือของเขา แต่เดชไม่ฟัง คว้าปืน ตะเกียง แล้วเดินหายเข้าไปในป่า ทันใดนั้น เสียงกลองเงียบลง เงียบจนบีบหัวใจ เวลาผ่านไป สิบนาที ยี่สิบนาที ทุกคนรออย่างใจหายใจคว่ำ แล้วเดชก็กลับมา แต่ดวงตาของเขาเหม่อลอย ปากพึมพำคำประหลาดประหลาดฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนกำลังสวด เหมือนกำลังสาปแช่ง พรานน้อยเขย่าพี่ชาย พี่เดช พี่ เป็นอะไรไป แต่เดชไม่ตอบ ยังคงพึมพำถ้อยคำแปลกๆต่อเนื่อง พรานคำกับมิ่งมองหน้ากัน สีหน้าหนักอึ้ง พวกเขารู้แล้วว่า เดชไม่ได้กลับมาคนเดียว เวลาล่วงไป เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังสนั่น ตูบ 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 เสียงดังรอบตัว เหมือนมีกองหลายใบ ตีล้อมรอบกองไฟ เงาไฟสั่นไหว ตะเกียงน้ำมันดับไปดวงหนึ่ง ความมืดเริ่มคลืบคลานเข้ามา เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจน เหมือนคนกำลังทำพิธี กำลังบวงสรวงบางอย่าง พรานคำเริ่มสวดบทไหว้ เสียงสั่น แต่เสียงกลองกลบทุกคำสวด พรานน้อยเริ่มร้องไห้ พรานมิ่งกำปืนสั่น เดชยังพึมพำต่อ ตาไม่กระพริบ ตะเกียงอีกดวงก็ดับลง ไฟกองไฟส่องเงาไม้ เงายาวผิดปกติ บิดเบี้ยวเป็นรูปคน หลายสิบคนยืนเรียงรายร้องประสานเสียง ทำพิธีบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ แล้วตะเกียงสุดท้ายก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท เสียงกลองหยุดลงทันที เหลือเพียงความเงียบ หนักอึ้ง เช้าวันรุ่งขึ้น มีเพียงพรานสามคนที่ออกจากป่า ไม่มีใครเอ่ยถึงคืนนั้นอีกเลย ไม่มีใครพูดว่าเดชหายไปไหน และไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องเสียงกลองนั้นจนจบ